นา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 
อ่าเดี๋ยววันนี้ค่ะอย่างที่บอกไว้นะคะฝนจะพาไปเที่ยวที่ที่โรแมนติกมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะคะ จังหวัดราชบุรีค่ะ เดี๋ยวพาไปสัมผัสสัมผัสความโรแมนติกของกลิ่นเทียนหอมนะคะ ไปเที่ยวกันเลยค่ะ
แจ๋วพาเที่ยว
บ้านหอมเทียนนะคะ สถานที่คุ้นเคยของนักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านไปผ่านมาในอำเภอสวนผึ้งค่ะ เป็นสถานที่สวยๆโรแมนติกนะคะ ซึ่งเกิดจากคุณเอ๋รัชนิกรฉิมมะผู้ก่อตั้งค่ะ ซึ่งเกิดแล้วก็เติบโตที่สวนผึ้งนี่เองค่ะ โดยคุณเอ๋นะคะ มีอาชีพทำเทียนส่งออกในแถบยุโรปค่ะ ก่อนที่จะกลับมาพัฒนาบ้านเกิดตัวเองนะคะ ซึ่งได้สร้างโรงงานอยู่ในอำเภอจอมบึงค่ะ คนผลิตเนี่ยก็เป็นพี่ๆน้องๆ คนในพื้นที่กันเองนั่นแหละค่ะ ซึ่งเขาก็ได้ปรับเปลี่ยนโฉมนะคะ ของเนื้อที่กว่า ยี่สิบ ไร่ ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ โดยได้ถ่ายทอดศิลปะผ่านทางเทียนหอม ในรูปแบบที่แปลกตาต่างๆ มากมายนะคะ พร้อมยังมีกิจกรรมการทำเทียนให้นักท่องเที่ยวได้ทำของที่ระลึก ซึ่งเป็นฝีมือตัวเองเนี่ยกลับไปฝากเพื่อนๆ หรือว่ากลับไปฝากคนที่ตัวเองรักได้ด้วยค่ะ ซึ่งเทียนหอมเนี่ยนอกจากจะเป็นของที่ระลึกของที่นี่แล้วนะคะ ที่นี่เขายังมีร้านอาหารไว้บริการ มีร้านค้าจากคนในสวนผึ้งค่ะ มีขายทั้งภาพวาด เสื้อผ้า กระเป๋า ขนมในวัยเด็กนะคะ มีให้เลือกเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะสำหรับจุดไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เลย เวลาถ้าเกิดว่าทุกคนไปที่นี่นะคะ ต้องไปที่จุดชมวิว ที่เรียกว่าใครไปเนี่ยก็ต้องหยุดชมแล้วก็หยุดถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าสวยมากๆและที่นี่เขาก็ยังมีร้านกาแฟน่ารักน่ารักค่ะ ซึ่งตกแต่งด้วยของเก่า ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นของสะสมของคุณเอ๋นั่นเองนะคะ ที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆค่ะ เหมาะที่จะมานั่งสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็ชมวิวพระอาทิตย์ตกดินไปด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าไปแล้วมันโอ้ยตอนกลางวันมันร้อนเหลือเกิน ไปแวะที่นี่เลยค่ะ ที่นี่เขามีร้านไอศครีมโฮมเมดนะคะ ซึ่งเป็นสูตรกะเหรี่ยงด้วย
โอ้ย
ให้ได้นั่งคลายร้อนในห้องแอร์ชิลๆนะคะ
น่ากินอ่ะ
ทานไอติมแบบว่าสูตรที่ไม่เหมือนใคร นอกจากที่นี่นะคะ ที่เขามีเทียนหอมไว้เป็นสินค้าที่ระลึกหลักแล้วเนี่ยเขายังมีสินค้าที่ระลึกอื่นๆอีกเยอะเลยนะคะ รวมทั้งมีร้านอาหารที่อร่อยๆ ซึ่งบอกเลยว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมาตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมานี้ค่ะ
อืมเขาทำน่ารักดี
น่ารักมากค่ะสำหรับบ้านหอมเทียนนะคะ เปิดให้เที่ยวกันทุกวันค่ะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะคะ ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์เนี่ยปิด สองทุ่มค่ะ ค่าบริการก็ ห้าสิบ บาทต่อหนึ่งท่านนะคะ และสำหรับใครที่พาสัตว์เลี้ยงไปน้องหมาน้องแมวอะไรเงี้ยสามารถพาเข้าไปเที่ยวด้วยได้นะคะ แล้วก็สำหรับนักปั่นจักรยานอันนี้พิเศษเลย ใครที่ปั่นจักรยานไปแถวนั้นนะคะ ที่นี่มีบริการพิเศษค่ะ คือแวะพักแล้วก็อาบน้ำได้ฟรีด้วย
อุ้ยเหรอดีจัง
อ๋อดีจังเลย
ใช่ค่ะ
เลย
สำหรับคุณผู้ชมนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากไปสถานที่ที่โรแมนติกมากๆแบบนี้นะคะ ไปได้ค่ะที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะคะ คุณผู้ชมสอบถามข้อมูลก่อนได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า ห้า แปด หนึ่ง สี่ สี่ นะคะ
ค่ะ
เป็นอีกที่หนึ่งที่เรียกว่าสวย
เทียนเขาหอมจริงๆใช่เทียนหอมมาก
ใช่ค่ะ
เออชอบตรงแวะอาบน้ำเนี่ย
เป็น เป็นร้านค้าที่ประหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเลยนะเพราะใช้เวลาอยู่ตรงนั้นนานมากเทียนเขาเยอะ
ใช่ค่ะ มีความสุขค่ะฝนเคยไปที่นี่แล้วก็แบบได้ทำเทียนของตัวเองกลับมาบ้านทุกวันนี้ก็ยังมีเทียนของที่เนี่ยอยู่ที่บ้านอยู่
เนาะ ไม่กล้าจุดเพราะว่าเก็บเอาไว้มันภูมิใจ
มันภูมิใจของตัวเองใช่ค่ะไปเที่ยวกันได้ค่ะ
เก็บเอาไว้ นะคะ
นะน้ำฝนชวนทั้งทีก็ต้องไป
ค่ะ
คนสวยๆชวนไปเที่ยวนะคะ
ค่ะ
มาทางนี้กันบ้างสวยไม่แพ้กัน
อืมค่ะ อุ้ยตายขยับ
นี่ดูชุดคล้ายกันไหมคะ
เออใช่
ไม่น่าโยงมากอ่ะ
ดอกข้างหลังอะดอกไม้ข้างหลังสวยไม่แพ้ไม่แพ้น้ำฝนเลย
คะ
<laughs> ก็มีกล้องเขาจับไปเห็น
เหมือนกัน
เห็นไหมฝนหันหน้า
ดอกไม้
ฝนสวัสดีคุณป้าหรือยังจ๊ะคุณป้า
เมื่อ อุ้ย อันนี้เป็นคุณแม่นะเพราะผมเป็นลูกสาวบุญธรรมสาว
ใช่ ฉันขอกับคุณแม่เขาแล้ว
คือเขาเป็นอย่างนี้ยค่ะเห็นใครสวยๆเขาก็ฟาดไปเป็นลูกเขาหมด
เออ เขาชอบเขาชอบโยงไงเขาชอบ
โกยมาหมด
โกยมาหมด
โยง
น้องเกลน้ำฝนนี่ลูกฉันหมดเลยอ่ะพาพี่ปอไปเที่ยวดีกว่า
เออ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าที่นี่นะคะเป็นถ้ำพี่ปอเนี่ยคือทำไมถึงต้องพาพี่ปอไปเพราะว่าคุณผู้ชมทราบไหมพี่ปอชอบไปชวนไปเที่ยวถ้ำปีนเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบผจญภัย adventure
นั่นแหละ เขาถ้ำอะไรพวกเนี้ยเออ ฉันแข็งแรงจ้ะ
ใช่ใช่ที่นี่นะคะห้าร้อยล้านปีที่แล้วคุณรู้หรือไม่ว่าลพบุรีเคยเป็นทะเล
เออเอาสิ
อ่าไปพิสูจน์หลักฐานด้วยกันว่ารู้ได้ยังไงว่าเมื่อห้าร้อยล้านปีที่แล้วที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีเคยเป็นทะเลมาก่อนไปที่ถ้ำแห่งนี้ด้วยกันค่ะ
เหรอ อ่ะ แล้วดาวอยู่ที่ไหนตอนนั้น
เจ้าพาเที่ยว
ศาลประการ
พี่ปอใจร้ายน้องจะบอกว่าที่ถ้ำแห่งนี้เป็นถ้ำที่ห้าร้อยล้านปีเคยเป็นทะเลพี่ปอบอกน้องอยู่ที่ศาลพระกา
ดาวอยู่ศาลประการ ใช่
ร
<laughs> ไม่ห่างกันเท่าไหร่
น้องไม่ใช่ลิงนะคะแต่น้องก็ไปกินโต๊ะจีนทุกปี
เออดีประหยัดจ้ะ
ที่ลพบุรีคุณผู้ชมค่ะที่อำเภอพัฒนานิคมนะคะเขาบอกชุมชนแห่งนี้เห็นไหมทางขึ้นเห็นไหม
มีตัว
พี่ปอเหมาะกับพี่ปอเพราะเขาบอกว่าใครที่ชอบการผจญภัยปีนป่ายหน้าผา
เฮ้ยอันนั้นมันแพ้ภูเขาหรือเปล่า
แพ้ภูเขา
ตัวอะไรอะ
ตอนแรกน้องหมา หลายคนบอกที่นี่มีเลี้ยงผาด้วย
เก่งเก่ง
เออเหมือนเลี้ยงผา
เป็นหมา เป็นหมาท้องถิ่น
ไม่นึกว่าแพ้
อ๋อเลี้ยงหมา
นะคะ
ภูเขา
เหรอ
คือสุนัขท้องถิ่นก็สามารถที่จะแบบชำนาญทางอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกใครจะไปต้องผจญภัยนิดหนึ่งเพราะว่า
เออ เออ โอ้โหนี่ตื่น
อุ้ยพี่
กว่าจะเข้าถ้ำนี้ได้เนี่ยนะคะต้องเดินป่าไปประมาณสิบห้านาทีหลังจากนั้นในถ้ำนี่คือปากทางเข้ามืดสนิท
เต้นนะ โอ้ตายแล้วโอ้แต่ข้างใน
อุ้ยตายแล้ว
มืดมากอะ
ข้างในแบบว่านะ
ข้างในสวยเนาะ
ตื่นเต้นอ่ะ
ข้างในจะแบ่งเป็นห้องๆแล้วเขาบอกเหมือนกับม้นุษย์เอาปูนมาฉาบไปเลยอ่ะ
โอ
เออเก๋
นี่
แต่จริงๆที่นี่คือธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะคือจะเป็นงานอีกรูปแบบหนึ่งอีกรูปรูปลักษณ์หนึ่งที่เรา
ดีอ่ะ
โอ
เคยเห็นนะคะในถ้ำใช่ใช่ใช่อันนี้จะออกเป็นแนวแบบเรียบๆนะคะ
เออปกติ้เห็นเป็นพวกหินย้อยเนาะหินงอกหินย้อย เออ
คือเขาบอกอย่างนี้ค่ะว่าถ้ำแห่งนี้เนี่ยนะคะทำไมถึงรู้ว่ามีมาห้าร้อยเจ็ดสิบล้านปีแล้วในยุคเพอร์เมียนและที่สำคัญเห็นไหมคุณเห็นไหมว่ามันมีหินงอกหินย้อยที่เกิดขึ้นมาใหม่
อันนี้มี เออแต่ แต่แบบเขาแปลกๆนะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเกิดใหม่ทุกปีเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าไปเราอย่าไปจับหรือแตะเพราะถ้าเรา
อ่า อ่า
เวลาที่มีน้ำหยดๆเนาะห้ามจับ
ไปจับ มันจะหยุดการเจริญเติบโตทันที
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ข้างคาวมันเกาะกันเป็นกลุ่มเลยอ่ะ
อุ้ย น่ารักอ่ะ
มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็คือค้างคาวเนี่ยเขามาอยู่ด้วยเนี่ยนะคะแล้วข้างในคุณจะได้เห็นกับหินงอกหินย้อยที่เราสามารถจินตนาการเป็นรูปร่างต่างๆได้เองนะคะเป็นถ้ำเขาบอกหินสดใหม่เพราะว่ามันเกิดขึ้นตลอดเวลาอย่างที่บอกบอกทำไมเขาถึงรู้ว่าที่นี่เมื่อห้าร้อยกว่าล้านปีที่แล้วเนี่ยเป็นท้องทะเลเพราะมีซาก
โอ้
ฟอสซิล
สัตว์ฟอสซิลอย่างเช่นหอยงวงช้างนะคะซึ่งมันจะอาศัยอยู่ในทะเลเท่านั้นนี่เขาว่าอย่างนี้นะคะว่ากันว่าที่นี่เนี่ยมีหินรูปร่างคล้ายกับพระปรางสามยอด
โอ้โห
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดลพบุรีด้วยนะก็จินตนาการกันไป
อ่านี่หรือเปล่า
เขาว่าอย่างนั้นนะคะจะคล้ายขนาดไหนต้องลองไปพิสูจน์ดูนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะที่นี่ยังเป็นสถานปฏิบัติธรรมอยู่ในความดูแลของศูนย์ปฏิบัติธรรมเอราวัณจังหวัดลพบุรีเนี่ยนะคะเห็นไหมคะมีหินงอกหินย้อยที่รูปทรงต่างๆกันไปเขาบอกมีทั้งเป็น
นี่เนี่ยนี่ไงนี่ไง
โอ้อันนี้เป็นแบบ
น้ำตกเมื่อกี้น่าจะเป็นน้ำตกนะ
เป็นทรายสวยมากเลย
ดอกกะหล่ำเป็นป๊อปคอร์นแม้กระทั่งเสาโรมันเขาบอกว่าก็มีลักษณะคล้ายเช่นเดียวกันสนุกดีตอนไปถ้ำแล้วเราจะจินตนาการว่าหินแบบนี้คือเป็นยังไงนะคะเขาบอกมีความระยิบระยับนะถ้าเราส่องไฟไปเนี่ยส่วนไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะไฮไลท์ก็คือมันจะมีจุดหนึ่งที่มีแสงสวยงามเป็นแสงธรรมชาติเห็นไหม
ส่องลงมาพอดี
ส่องลงมาสะท้อนกับหินเป็นสีทองอารามไปทั่วทั้งห้องเขาบอกวันไหนที่เราเดินไปถ้าโชคดีเป็นช่วงที่ฝนไม่ตกแดดจัดลำแสงจะส่งลงมาเป็นเส้นตรงนะคะสวยงามมากทีเดียว นอกจากนี้ค่ะในถ้ำก็ยังมีคนเนี่ยมาสร้างเป็นเจดีย์หินอ่อนเอาไว้เพราะว่าตอนที่มีคนมาพบถ้ำนี้เนี่ยมีพระธาตุบรรจุอยู่ในถ้ำมากมายนะคะชาวบ้านก็เลยสร้างเป็นเจดีย์หินอ่อนเอาไว้ให้คนมาสักการะบูชากันได้ค่ะใครอยากจะไปชมธรรมชาติสวยๆแบบนี้อย่าไปเองเขาบอกว่าต้องมีเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้ชำนาญทางพาไปเพราะไม่งั้นนะคะอาจจะหลงทางได้นะคะใครสนใจฟิตร่างกายหน่อยเพราะต้องผจญภัยหลายด่านทีเดียวแต่ความสวยงามก็คุ้มค่าค่ะไปติดต่อได้เลยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด สอง สี่ แปด เป็นผู้ดูแลนะคะอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเอราวัณอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีค่ะเหมือนชีวิตคนนะกว่าจะเจอความสำเร็จก็ต้องบากบั่นกันนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
เวลาแต่ว่าพอไปเจอไฮไลท์หรือว่าของสวยๆแล้วก็ถือว่าคุ้มค่าที่เราได้เดินมาขนาดนั้นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะถ้ำนี้บอกเลยพี่บอกเลยนะ
ไม่ไป
ไม่ไหว
ทำไมอ่ะ
มันลงลึกมากนะ
มันลึกมากเลยเออเราปีน
เออพี่กลัวหาหาทางออกไม่เจอเหรอ
ไม่ไหวกูหาทางออกไม่เจอ
แต่มันสวยดีพี่ปอไม่ไปเหรอไปดูไปดู
เออเนอะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ก็ใช้เวลาในนั้น
นี่อยากให้สามีเห็นเลยนะ
พาไปเลย
พาฉันไปเลยนะเพราะดูแล้วท่าทางจะออกไม่ได้
แต่ดูลักษณะแล้วสามีพี่ไม่ไหวกว่า
ไม่ไหวกว่า
ดูลักษณะ
ไม่ต้องกลัวพี่พี่พี่หาทางออกได้เพราะว่าวันระหว่างที่เขาพาไปพี่ใช้วิธีแบบเคี้ยวชานอ้อยอ่ะแล้ว
ไม่ไหวกว่า ค่ะ
อ๋อแล้วก็คายทิ้ง
ก็ทิ้งชานอ้อยไว้
เคี้ยวหมากเคี้ยวหมาก
เออทิ้ง
เขาเคี้ยว
ชานอ้อย
ชานอ้อยไว้
ชานอ้อยเดี๋ยวนี้ไม่เคี้ยว
พี่ปอเคี้ยวด้วยเหรอคะ
เคี้ยวหมาก
พี่ก็บ้วนน้ำปากไว้ตลอดทางก็ได้
เคี้ยว
เออบ้วนน้ำหมากไว้ตลอด
อันนั้นมันทำลายสิ่งแวดล้อม
ไม่สะอาด ไม่สะอาดแหม แนะนำกันดีๆมากๆอ้าวไปเดินถ้ำเหนื่อยแล้วลพบุรีไปอ่างทองก็ไม่ไกลนะจะไปซื้อของกินอร่อยๆที่ตลาดศาลเจ้าโรงทองวันนี้ยกมาให้ดูเขามีอะไรเด็ดๆบ้างนะคะไปกันที่จังหวัดอ่างทองกันค่ะ
อ่ะ
แจ๋วพาเที่ยว
แม้ตลาดเก่าๆเนี่ยส่งให้เดียนตลอดเลยนะคะตลาดนี้ร้อยปีแล้วสิเขาเรียกว่าตลาดร้อยปีศาลเจ้าโรงทองเป็นชุมชนเก่าแก่ที่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่ร่วมกันเพื่อทำการค้าสำหรับสภาพบ้านเรือนชาวชุมชนก็ยังคงรักษาบรรยากาศเก่าแก่เมื่อกว่าร้อยปีเอาไว้เป็นอย่างดีค่ะโดยเฉพาะวัดเก่าแก่ศาลเจ้านะคะก็มีให้เห็นแบบโบราณสภาพบ้านเรือนวิถีชีวิตผู้คนนะคะก็ยังอนุรักษ์ไว้อย่างอาคารเรือนแถวที่ปลูกชิดติดกันแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการก่อร่างสร้างเป็นตลาดศาลเจ้าโรงทองยังคงสภาพแบบเดิมๆแม้ว่าเมื่อปี
ของดีของดี
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตลาดเกือบทั้งหมดจะถูกเพลิงเผาผลาญไปแต่ด้วยความ เข้มแข็งและก็ความรักของคนในชุมชนที่มีต่อถิ่นฐานอันเป็นบ้านเกิดของชาวตลาดศาลเจ้าโรงทองเขาก็เลยร่วมงานร่วมกับร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐในการก่อสร้างอาคารบ้านเรือนต่างๆแบบดั้งเดิมเอาไว้ภายในบ้านเรือนที่เป็นอาคารไม้โบราณของแต่ละบ้านก็ยังมีของสะสมที่ตกทอดกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเก็บรักษาเอาไว้ทั้งหมดนี้จึงทำให้ตลาดร้อยปีศาลเจ้าโรงทองได้รับรางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่นดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางสำหรับคนที่มาเที่ยวตลาดแห่งนี้ก็คือต้องมาสักการะรูปหล่อเหมือนจริงของหลวงพ่อนุ่มหรือพระอุปชานุ่มธรรมมาราโมแห่งวัดนางในธรรมิการามซึ่งรูปหล่อหลวงพ่อนุ่มนั้นประดิษฐานอยู่ในกุฏิที่หลวงพ่อใช้จำวัดตั้งแต่สมัยเป็นเจ้าอาวาสก็มีเรื่องเล่าความเชื่อกันต่อๆมาว่าท่านมักจะช่วยในเรื่องของของที่หายไปก็จะได้กลับคืนมาและหากสมความปรารถนาก็จะมีการนำน้ำอัดลมมาแก้บนกับหลวงพ่อนะคะเอาไปไหว้พระกันเสร็จเราก็ต้องไป ไหว้เทพเจ้านะคะแต่อันนี้รู้สึกจะไปรับประทานกันแล้วนี่นะคะก็มีเทพเจ้าเจ้าพ่อกวนอูด้วยนะคะเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ก็สร้างขึ้นจากแรงศรัทธาของชาวไทยเชื้อสายจีนพอเราไปไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันแล้วก็ไปชิมขนมไทยชนิดต่างๆมีให้เลือกชิมมากมายอย่างที่เห็นนี้ก็คือขนมขนมเกสรลำเจียกนะคะ
อ่า
เนี่ยดูการทำยากมากเลยอ่ะ
อ่าอย่างเจ้าที่ขึ้นชื่อเนี่ยเปิดกันมานานเก่าแก่อย่างที่ร้านที่เรารู้จักกันก็คือร้านทรงนิมิต
เขาทำเร็วจัง อร่อย
ทรงนิมิตเนี่ยเขาจะมีทั้งทองหยิบทองหยอดบ้าบินสาลี่กลีบลำดวนนะคะอย่างที่เด็ดของเขาก็คือขนมเกสรลำเจียกเขาบอกว่าเป็นขนมชาววังชนิดหนึ่งซึ่งคิดค้นโดยเท้าทองกีบม้าซึ่งขนมเกสรลำเจียกจะต้องทานตอนร้อนๆเขาบอกจะฟินมากๆนะคะนี่วันนี้มีมาทำให้เราชิมร้อนๆด้วยนะคะว่ากันว่าเกสรลำเจียกเนี่ยเริ่มเผยแพร่เข้ามาในวิเศษชัยชาญตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองแล้วล่ะโดยสาวๆซึ่งล่องเรือไปค้าขายที่บางกอกในสมัยนั้นไปรู้จักกับแม่ครัวที่ทำอาหารอยู่ในวังก็ไปขอสูตรขนมชาววังจากแม่ครัวมาแล้วก็มาเผยแพร่ต่อๆกันมารุ่นแล้วรุ่นเล่าจนกลายเป็นขนมประจำเมืองวิเศษชัยชาญในที่สุดนี่เป็นที่มาของเกสรลำเจียกของที่ร้านทรงนิมิตเขาเล่าให้ฟังนะคะ
ว้า ดีใจเหลือเกิน
ก็หลาย ๆ ท่านก็ไปได้นะคะ นอกจากจะได้ทานขนมอร่อยๆแบบนี้ นอกจากเกสรลำเจียกยังมีอีกเยอะแยะมากมายข้าวเหนียวมูนขนมไทยบะจางบ้าบินนะคะ
บ้าบิน
ก็ไปกันได้ที่ตลาดร้อยปีศาลเจ้าโรงทองทุกวันนะคะ หาไม่ยากค่ะ วิ่งเข้าอำเภอวิเศษชัยชาญก็เจอแล้ว ใครๆก็รู้จักนะคะ ขอบคุณข่าวและภาพข่าวคุณกนกศักดิ์ภาพคุณรัฐพลจากจังหวัดอ่างทองค่ะ และวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะ มาพูดคุยกับเราคุณปราณีโตคงทรัพย์ประธานสภาเทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญและคุณกรอนงค์พึ่งเดชทายาทเจ้าของร้านทรงนิมิตนะคะ มาพูดคุยกับเรารวมทั้งคนที่สาธิตทำขนมให้เราชิมวันนี้หลาย ๆ ท่านด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีนะคะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
น้องเขาเอาไป
ะ
มาจากนี่ก็ยืนห่อจนจะหมดกะละมังอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
ชิมด้วยเลย
น่ากินมาก
แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ
ห่อไว้เยอะ
ถามก่อนคุณปราณีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณปราณีสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณปรา
ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ณีค่ะอยากให้ เล่าถึงที่มาของตลาดศาลเจ้าโรงทอง ว่ามีความเป็นมายังไงเปิดมากี่ปีแล้ว
ค่ะ
อ๋อค่ะก็คือตลาดเก่าตตลาดเราเนี่ยชื่อว่าตลาดจีนไทย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สายใยร้อยปีวิถีวัฒนธรรม
อืม โอ
คือว่า
อ๋อ
้
คือตลาดเราเนี่ยร้อยกว่าปีนะคะเพราะว่าสมัยก่อนอ่ะจะมีคนจีนเนี่ยมาจากพ้นทะเลหนีสงครามมามั่งอะไรมา
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
ปักหลักอยู่ที่นี่แล้วสมัยนั้นเนี่ยการการเดินทางเราเศรษฐพื้นที่เศรษฐกิจของเราตรงนั้นอ่ะจะใช้เรือ
ค่ะ ค่ะ เรือหมดเลย
เดินทางไปกรุงเทพไปตอนไหนตอนไหนตรงนั้นตอนนั้นเป็นชุมชนที่หนาแน่น
ตรงเป็นย่านชุมชนอืม
คนจีนมาตั้งรกรากอยู่เยอะมากแล้วก็เริ่มทำการค้ากัน
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะจนมาถึงปัจจุบัน
ที่เรียกว่าศาลเจ้าโรงทองเพราะว่าตรงนั้นมีศาลเจ้าใช่ไหมคะ
อืม
มีศาลเจ้าด้วยแล้วก็
ค่ะ
ของเราเป็นตลาดเล็กๆนะคะแต่ว่าเรามีแบบร้านทองเนี่ยเยอะมาก
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
ช่วงระยะเวลาห่างกันแค่ไม่เท่าไหร่มีถึงสามร้านอ่ะแค่ริมน้ำนะ
ค่ะ
อ๋อ
คะถึงได้ถึงได้ตั้งชื่อนี้ขึ้นมา
ค่ะ
ตลาดโรงทอง
อ๋อศาลศาลเจ้าโรงทอง
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืม
นะคะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มีค่ะ
ค่ะนะคะ หลวงปู่หลวงปู่เลยนะคะ ที่เราต้องไปกราบกัน
หลวงพ่อนุ่ม
อ๋อหลวงพ่อนุ่มหลวงพ่อ
หลวงพ่อนุ่ม
หลวงพ่อนุ่มค่ะ
นุ่มนะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วนอกจากจะไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ค่ะ
อย่างที่บอกมีเทพเจ้ากวนอูมีหลวงพ่อนุ่มแล้ว ที่นี่ก็บอกขึ้นชื่อเรื่องขนม ร้านขนมเยอะมาก มีประมาณสักกี่ร้านคะ
ใช่ค่ะ โอ้เยอะมากในตลาดนะคะอันนี้ที่เรานำมาวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เป็นเพียงน้อยนิด
อยาก
ค่ะ
โอ้ยน้อยนิดเหรอคะเยอะ
ไปลองทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
มากอ่ะ
เกสรลำเจียก
เชิญเลยค่ะเชิญ
เห็นว่าเกสร
ทดลองได้ไหมคะ
เลยค่ะ
ลำเจียกเนี่ยจริง ๆ สูตรโบราณก็คือจริง ๆ ได้มาจากบางกอก
สวัสดีนะคะ
เป็นเรื่องจริงใช่ไหมที่บอกว่าล่องเรือไปแล้วไปได้สูตรมา
ก็ ลอง ใช่
ค่ะ จนมาเป็นขนมประจำของวิเศษชัยชาญ
ใช่เพราะว่ามันเป็นคือคนของเราเนี่ย
หนูลองได้ไหม
ค่ะ
เป็นคน
ต้องยังไงบ้างนะคะให้คุณป้าทำให้หนูดูก่อน
ทำขึ้นมาจำหน่ายที่ เป็นคือเป็นเป็นคนคนแรกที่มา
อ๋อร่อนร่อน
เป็นเจ้า
เ
ลงลง
แรก
จ้าแรกที่นำมามานำมาขึ้นมาใช่ค่ะ
ค่ะ อยากทราบแป้งที่เราร่อนลงไปนั้นแป้งอะไรอะคะ
อันนี้เดี๋ยวเชิญ
ค่ะ
เชิญสัมภาษณ์ได้เลย
สัมภาษณ์ อ่
อ๋ออ่าน้ำฝน
นะคะ
า
เดี๋ยว
ถามสิ
ค่ะเชิญ
ให้คุณป้า
คะ
ค่ะ
อันนี้แป้งอะไรนะคะคุณป้าคะแป้งข้าวเหนียว
คะ แป้งข้าวเหนียว พอร่อนลงไปเขาบอกว่าทานร้อนๆจะอร่อยมาก
พี่ปอคะ คือไม่ไม่รู้ว่าแล้วพี่ปอจานไปเลยค่ะเพื่อน
เข้าใจค่ะเข้าใจ
ๆคือมันสุกจากการ
มีหลายคน
มัน
ร่อนนะไม่ใช่จากการแบบว่า
มันหวานนะแต่จะเค็มที่มือพี่อ่ะพี่ดูน่า
นี่เลยอ่ะ
อืม
ทานมากเราจะหยิบร้อนๆอ่ะร้อนๆได้ค่ะ
น่าทานเดี๋ยวหนูขอลองทำได้ไหมคะเดี๋ยวฝากไมค์ไว้กับคุณป้าก่อน
เป็นแป้งข้าวเหนียว พอเราร่อนลงไปในกระทะมันก็
ฝน ฝนระวังกระทะร้อน
น้องดาวน้องดาวลอง
ละกระทะร้อนไหม
วิร้อนๆอร่อยจริงๆด้วยอ่ะ
เคยทานแล้ว
ใช่
อร่อยมากค่ะอร่อย
อร่อย
เพราะว่าเขาบอกว่า
มาก
พอ
เคยทานแต่ตอนเย็นๆน่ะแต่ตอนนี้ร้อนอร่อย
ต้องทานตอนร้อนๆ ไส้เป็นอะไรคะคุณป้าขาไส้
ได้มะพร้าวค่ะมะพร้าวหอมอ่ะ
ไส้มะพร้าวเอามะพร้าวมากวน
อืม
อันนี้ได้ยังคะคุณปะ
แล้วก็ อืมแต่มันหอมด้วยนะคะ
ไม่ติดเหรอคะ
หอมอ่ะหอมควันเทียนหรือเปล่า
ค่ะ
อืมมะพร้าวกวนอย่างเดียวล้วนๆไม่ได้ผสมแป้งเลยใช่ไหมคะ
เหมือนควันเทียนอบอยู่ในมะพร้าวหรืออะไรสักอย่าง
ใช่ไหมคะป้า ผสมนิดหน่อยมันถึงมีความหนึบน้ำมะพร้าวของเขาเนื้อละเอียดมากทานแล้วร้อนอร่อยจริงๆ
อีกทีนะคะ
อร่อยค่ะ
นะคะแล้วก็หอมควันเทียนใช่อย่างที่ปุ๊กบอกจริงๆนอกจาก
ได้ไหมคะ ได้นะคะ
เกสรลำเจียกแล้วยังมีขนมอะไรอีกคะที่ขึ้นชื่อที่นี่ที่คนมาต้องไปทาน
แล้วก็อันนี้เหรอคะ
นี่เลยค่ะ
เอาเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ลูกเต๋า
นี่
ลูกเต๋าลูกเต๋าอยู่ทางโน้น
ลูกเต๋าลูกเต๋านะคะ
นี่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 
แหมดิฉันก็
ลูกเต๋าอร่อยมาก
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
บอกเลย
นั่นแหละค่ะ
เพราะว่าดาวกับพี่ปอเพิ่งไปงาน
ไปชิมมา
ของดีอ่างทองที่เขาเอาให้คือลูกเต๋าวิเศษชัยชาญ
อร่อยมากลูกเต๋าของเรามีไส้อะไรคะปกติจะเป็นถั่วเหลืองแล้วผสมกับ
มัน
มัน
มันด้วย
อ๋อมีมันด้วย
แห้วด้วยแห้ว
มา
มีอะไร
ด้วยค่ะ
ขออนุญาตแห้ว
บ้างนะคะมีแฮว
เอ่อมีแห้ว
เออเนี่ย
เคยทานแบบที่เป็นแห้วนะคะ
ค่ะมีถั่วกวนมีแห้วแล้วก็มีมะพร้าวอ่อน
อร่อย
อร่อยเนาะ
อ๋อแห้วถั่วกวนมะพร้าวอ่อน
มี แห้วถั่วกวนมะพร้าวอ่อนจะนุ่ม
เอาแหละมันแตก
เป็นความพิเศษ
มาก
ต่างจากที่เราเคยทานจากที่อื่น
แตกต่างจากที่อื่นคือที่นี่จะนุ่ม
ใช
ใช่ไหม่คะ
ลูกเต๋าที่นี่จะนุ่มมากอร่อยมาก
อืม
อืมอร่อยค่ะ
เนาะ
อร่อยอ่ะ
คือเนื้อละเอียดมากๆเนื้อละเอียดนอกจากนั้นขนมไทยต่างๆ
สาลี่ของเราก็
เคี้ยวก่อนก็ได้มั้งคะพี่
ค่ะ
เดี๋ยวน้องพูดให้
มีอะไรอีกบ้างคะมีสาลี่ด้วยค่ะ
มี มีสาลี่ค่ะแล้วก็มีอ่า
พี่ไม่ได้เคี้ยวพี่กลืนไปเลย
สาลี่น้ำผึ้งเนี่ยของเราแช่เย็นไม่แข็งนะคะ
ขนมเปี๊ยะ ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
อืม
ปกติถ้าเราทานไม่หมดเราจะแช่เย็น
แช่เย็นได้เลยค่ะอยู่ได้ถึงสิบวันนะคะ
อ๋อ
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ก็คือไม่แข็ง
มีรสต่างๆมีรสอะไรบ้าง
ทำไมเราเรียกว่าสาลี่น้ำผึ้งอะคะ
มี เราผสมน้ำผึ้งอะค่ะมาทำให้มันนุ่มแล้ว
อ๋อ
นุ่มหวาน
ก็เวลาแช่เย็นแล้วเนี่ยมันไม่แข็งอะค่ะ
มีรสอะไรบ้างอะคะ
อ๋อเราเพิ่งทราบ
มีกาแฟ มีกลิ่นส้มมีใบเตยและมีกลิ่นนมแมวนี่คือกลิ่นดั้งเดิมค่ะ
เป็นรสน้ำผึ้งมีน้ำผึ้งผสม
นมแมวขอ
อืม
ค่ะ
อนุญาตนมแมวนิดนึง
ชอบเหมือนกันชอบกลิ่นนมแมว
ทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่านมแมวอะคะหนูอยาก
มันเป็น
ไม่มันเป็นกลิ่น
รู้
มันเป็นโบราณนะคะกลิ่น
กลิ่นอยู่แล้วค่ะ มันไม่ได้ชื่อ
เหรอคะ
โบราณนะคะ
มันเป็นกลิ่นขนมอยู่แล้ว
มันเหมือนเป็นดอก
อ๋อกลิ่น
ใส่
อะไรสักอย่างเนาะ
ใช่มันเป็นเป็นกลิ่นแบบนมแมวสำหรับใส่
นมแมว หอม
จะมันหอมอะค่ะค่ะเป็นเป็นโบราณเลยค่ะดั้งเดิมดั้งเดิม
สาลี่มันหอมแต่เพิ่งทราบจริงๆเพิ่งทราบจริงๆว่าพอใส่น้ำผึ้งแล้วมันทำให้นุ่มแล้ว
เดี๋ยวต้องลองชิม
ค่ะนุ่มค่ะ
มันเก็บในตู้เย็นได้
มันหอมมาก
เพราะปัญหาสาลี่พอเราทิ้งไว้แป๊บหนึ่งมันจะแห้ง
จะแข็งค่ะ
แข็งค่ะ
แข็ง
ไหนดูซิ
ทีนี้
อร่อย
พิสูจน์หน่อยซิ
พิสูจน์
อืม
มาถึงข้าวเหนียวจ้า
ขอบิณฑบาตได้ไหม
อ่าข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวของเรา
ของชอบของครอบครัวข้าวเหนียวเนี่ยมีหน้า
ค่ะ
ค่ะ
อะไรบ้างคะที่เห็นตรง
นะ
มีหน้ากุ้งสดค่ะ
นี้
ค่ะ
ทำไมอ่ะปกตินี่หน้ากุ้งนี่ไม่ใช่ใช้กุ้งสดเหรอคะ
ใช้กุ้งสดค่ะค่ะ
กุ้งสดอยู่แล้วนะคะที่เราเห็นกันก็คือ
ค่ะ
แต่สังเกตว่าไม่ใส่สีปกติจะเห็นแดง
ใส่ค่ะใส่นิดหน่อย
แดง
นิดหน่อย
กุ้งใส่นิดนึงให้มันสวยงามเป็นสีผสมอาหารนะคะกุ้งสดแล้วก็เป็นมะพร้าว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สาลี่นิ่มมาก
คั่วแล้วก็ อันนี้นี่ไส้หน้าปลาหน้าปลาแห้งเป็นใช้ปลาอะไรคะ
หน้าปลา หน้าปลาแห้ง
ปลาช่อน
ปลาสะโดค่ะ
อ๋อปลาชะโด
ค่ะ
แล้วก็อันนี้หน้าสังขยา
หน้าสังขยา
นี่นะคะก็ทำกันอย่างนี้เลยกับข้าวเหนียวมูน
ค่ะ ขอกุ้งสดห่อหนึ่งค่ะ
ค่ะ
กุ้งสดห่อ
อืม
แม่ค้า
หนึ่งนี่
กุ้งสดหนึ่งห่อค่ะ
นี่นะคะสั่ง
มีสั่งมีสั่งกันตรงนี้
ห่อละสิบบาทนะคะ
ห่อละสิบบาท
สิบบาท
ค่ะห่อละสิบบาท
นะคะเดี๋ยวเก็บตังค์
มี
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ
ทานได้ที่ศาลเจ้า
สิบบาทนี่ถูกมากค่ะ
อืมใช่ค่ะอันนี้เราขายเราขายอยู่ที่ตลาดเราก็ห่อละสิบบาทเนี่ยค่ะ
จริงๆ ห่อละสิบบาทเลยนะคะแล้วก็มียังมีข้าวเหนียวมะม่วงด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะนี่ค่ะ
สนใจบะจ่าง
ข้าวเหนียวมะม่วงสักจานก็
อืม
อ่ะบ้า
จะดี
บะจ่างบะจ่างข้าว
จ่างดาวว่าไง
ได้เลยค่ะ
เหนียวดำนี่มีที่เดียวนะคะ
อ๋อ
ข้าวเหนียวดำ
ใช่ใช้ข้าวเหนียว
ใช่ใช่ใช่ของเขาไม่เหมือน
เพิ่ง
ดำค่ะ
นี่ดูดูตัวดูตัวข้าวข้าวเหนียวสิ
เห็น นี่ค่ะ อ๋ออันนี้เดี๋ยวห่อเสร็จแล้วให้ดาวเลยนะคะอันนี้ไม่นึ่งดาวทานได้
นึ่งมาแล้ว
นี่เป็น นี่นี่ เป็นข้าวเหนียวดำถ้าเราสังเกตเห็น
ค่ะ
ข้าวเหนียวดำครับ
เห็นไหมคะ ผสมก็คือมีข้าวเหนียวขาวแล้วผสมข้าวเหนียวดำ
อ่าเดี๋ยวตักใหม่ให้พี่เลย
ครับผม
อันนี้คือพอเราใส่ห่อแล้วต้องไปนึ่งอีกทีเพราะอันนี้มันยังไม่ได้สุก
ต้มได้นึ่งได้ครับ
อ๋อต้มได้นึ่งได
อันนี้คือ ดิบๆครับ
้ อ๋อเหรอฮะ
นี่ไงหมูดิบ
ครับผม
หมูดิบนะคะไม่ต้องต้มหรอกค่ะหมูดิบเราชอบอุ้ย
หมูดิบ ค่ะ แล้วอันนั้นอะไรเอ่ยเผือกหรือเปล่าคะ
กินหมูดิบ
เผือกกวนครับ
เผือกกวนนะคะดูไข่แดงเขาสิอุ้ยแดง
เผือกกวนนะคะแล้วก็ ไข่แดง
แดงมากเลยอ่ะ
เห็ดหอมใหญ่มาก
เห็ดหอม
อ่าเกาลัด
เกาลัดนะคะ
นี่
กุนเชียง
นี่อันนี้คือสุกเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเห็น
กุนเชียง
พร้อมทานแล้วครับ
บอกขึ้น ขึ้นชื่อมาก
พร้อมทานพร้อม
ขนมเยอะจังเลยอ่ะ
นะคะสำหรับ
ค่ะ
สำหรับบ้าจ่างที่นี่ก็บอกรสชาติดี
ค่ะ
พี่
มาก
นี่
ปอส่งมาเลยก็ได้
ๆอ่ะ
นอกจากอาหารการกินแล้ววันนี้เราจะ
สนาอ่ะ
ขอความรู้กันหน่อยพี่ปอเพราะว่าเรามีวิทยากรจะมาบรรยายเรื่องว่าศาลเจ้าโรงทองนะคะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวขออนุญาตเชิญ
ว่า อืม เชิญค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะวิทยากรสวัสดีค่ะ
เชิญ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ท่านฉันค่ะ
เชิญด้านนี้เลยค่ะด้านด้านในเลยก็ได้
ค่ะเชิญค่ะ
นี่ค่ะมีภาพเป็นของ
นะคะ
ครับ
หลวงหลวงปู่
วันนี้ผมอาราธนานิมนต์ภาพของ
เออเดี๋ยวนะหันหน้าทางด้าน หันหน้าทางด้านนู้นนิดนึงค่ะ
ทางนี้ค่ะหันหน้าทางนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ
ครับวันนี้ได้อาราธนานิมนต์นะฮะภาพเหมือนของหลวง พ่อนุ่มนะฮะธรรมาธรรมารามโมซึ่งเป็น
ค่ะ อืม
พระอุปัชฌาย์ของวัดนางในนะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งเป็นพระศักดิ์สิทธิ์นะฮะมีบุญญาบารมีในเรื่องของเมตตามหานิยม
อืม
นะครับเวลาของหายก็ดีหรือว่าใครอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนเนี่ยมา
ค่ะ
ค่ะ
บนหลวงพ่อนะฮะก็จะประสบความสำเร็จ
อ๋อ
บน
นะฮะ
ค่ะ
ด้วยอะไรคะ
ส่วนใหญ่
หลวงพ่อท่านชอบดื่มเป็นพวกน้ำโคลาเป๊ปซี่
น้ำอัดลม
อ๋อน้ำ
อะไร
โอ
อัดลม
แบบนี้ตระกูล้นี้นะหรือถ้าเป็นน้ำแดงก็จะเป็นพวกเฮลบูบอยพวกนี้
ค่ะ ค่ะอุ้ยหลวงพ่อนี่ในยุคขอดูพศเลยเก่าแก่มากนะคะ
นะ
ครับ
รูปนี้เก่ามากอะค่ะ
ตั้งแต่
พระเก่าครับวันนี้ไปปลดมาจากศาลาวัดนางในเลย
ค่ะ
เจ้าอาวาสทราบหรือยังคะยัง
สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า
เจ้าอาวาสยังไม่ทราบว่าพี่เขา ทราบตอนนี้แหละตอนดู
ตอนนี้เจ้าอาวาส
ครับ
มาอยู่ที่นี่
พอดีท่านประธานสภาฮะไปอาราธนา
นะคะ
อนุญาต
นิมนต์มานะครับ
ค่ะ
ครับก็เชิญชวนนะท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับถ้าอยากจะประสบความสำเร็จอะไรนะไปเที่ยวตลาดศาลเจ้าโรงทองตลาดจีนไทยสายใยร้อยปีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่าลืมไปกราบนมัสการหลวงพ่อนุ่มของเรานะครับมีรูปหล่อนะฮะรูปหล่อเหมือนตัวจริงนะครับและนอกจากนี้เนี่ย
ของพ่อนุ่ม
เห็นว่ามีเทพของจีนด้วยนี่เทพเจ้ากวนอู
ใช่ครับมีเทพเจ้ากวนอูมีศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับส่วนเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อนุ่มเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็มีหลายอย่างมีเหรียญนะฮะ
ไม่เค็ม
ค่ะ
เหรียญหล่อนะครับเหรียญปั๊ม
ค่ะ
ค่ะ
พระเนื้อผงพระ
เรียกแก้เรียกแก้
คุณพี่ติดมาบ้าง
เนื้อ
เรียกแก้
ไหมคะ
นั่นไงล่ะกะแล้วล่ะ
เรียกแก้เรียกเรียกแก้
อันนี้อันนี้ฮิตที่สุดฮิตที่สุดนะครับ
ไม่เห็น นั่นติดมาด้วย
เป็น
ขอขอขออนุญาต
ค่ะ
เหรียญเดียวนะฮะ
ชมขออนุญาต
มีล็อกเก็ตด้วย
เบี้ย
เขาให้
เบี้ยแก้
ไม่ยอมปล่อยเลยอ่ะดูดิ
ให้ลองลองดูนะฮะลอง
พี่
เบี้ยแก
ลองชม
ปอ
ค้รับของ
พี่เขาให้ชมเฉย
ของพี่เกียกเขาของพี่เกียกเขานะ
ให้ชม
ของของคุณพี่ค่ะ
หายากนะครับ
อ๋อของคุณพี่ไม่น่าข้าวเหนียวขายดี
คุณพี่
ถามก่อนว่าเบี้ยแก้มีเอาไว้ทำไมคะ
ดี
ก็เวลาเรามีทุกข์หรือมีปัญหามีเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เราอาราธนา
อ๋อ แขวนติดเอา
ปัดเป่า
บูชาท่านอ่า
ไว้
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
ปัดเป่า อุ้ย
ครับผม
นะคะซึ่งเหมาะกับพี่ปอดูพี่ปอเหมือนพี่ปอเหมือนโดนของยังไงไม่รู้
ตาย ควรมีมากเลย ใช่ค่ะเหมือนมีอะไรสิงอยู่ข้างๆอะค่ะกลัวกลัว
ใช่ค่ะเกาะไหล่พี่ปออยู่ตรง
ดำๆเงาๆอยู่ข้างๆข้างซ้ายเดียวเนี่ยนึก
ไม่ต้องกลัวเรามี
เสียวเสียกลัวมาก
นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับผม
ค่ะ
เป็นความเชื่ออย่างที่บอกนะคะแต่ด้วยอย่างไรก็ตามคือคนอ่างทองเป็นคนดีด้วย
อืม ค่ะ ใช
นะ
่
ถึงได้อยู่แบบร่มเย็นเป็นสุขกับหลวงปู่นุ่มหลวงพ่อนุ่ม
ค่ะ นะคะก็คือไปไปไหว้หลวงพ่อนุ่ม
นะคะ
ครับและ
อันนี้ต้องต้องคืน
นะคะ
ช่วงประมาณตรุษจีนเนี่ยจะ
จุด
ค่ะ
มีงานฉลองสมโภชเป็นประจำทุกปี
ค่ะ นะคะ
นะคะ
งานยิ่งใหญ่อลังการทุกปี
อ่าค่ะอ่าอยากอยากจะให้
ค่ะดาวเจ็ด ขอคืนก่อนเดี๋ยวติดไม้ติดมือกลับมา
คะว่า อุตส่าห์ทำกลม ทำกลมกลืนแล้วนะเนี่ย
คุณผู้ชมเป็นพยานนะคะว่าเดียนคืนแล้ว
ทำ
ครับมีจำนวนจำกัดด้วยนะฮะแต่ละรุ่นที่ทำเนี่ยนะฮะ
ค่ะค่ะ
หายากมากนะ
หายากมากอ่ะ
หลักหมื่นหลักหมื่นขึ้น
นี่ของเก่าหายาก
ค่ะคุณพี่ปานีคะตลาดศาลเจ้าโรงทองเราอยู่จุดไหนถ้าเกิดคนจะไป
ค่ะ
ก็คืออยู่ตรงช่วง
ก็ อืมอำเภอวิเศษชัยชาญไงคะ
อ่า
ค่ะ
เข้าไปอำเภอวิเศษชัยชาญ
เข้าไปอำเภอวิเศษชัยชาญเลย
เราเจอเลยรู้เลยนะคะหาง่าย
ค่ะจะมีป้ายบอกทางบอกตลอดค่ะค่ะ
อ่ะหาง่ายๆนะคะก็คือเปิดทุกวัน
ค่ะ เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันเลยนะคะก็ไปไปซื้อของอร่อยๆไปช้อปปิ้งกันได้เลยนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบขนมขนมแล้วก็ไปดูตึกรามบ้านช่องร้านค้าที่เขายังอนุรักษ์ไว้วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะสำหรับคุณที่ปราณีแล้วก็พี่ๆทุกท่าน
มีอะไรพี่ไปมีอะไรอยากจะฝากไหมคะสุดท้ายฝาก
ค่ะ
ก็ค่ะก็จะเชิญชวนนะคะไปเที่ยว
ค่ะ
ค่ะ
ตลาดเรานะคะของดีตลาดเรามีเยอะนะคะ
ค่ะ
ที่เห็นนี่เป็นเพียงน้อยนิดนะคะ
ส่วนหนึ่งมะม่วงหนูไปเจอมะม่วงน้ำดอกไม้มันอร่อยมาก
มะม่วง
อืม
อร่อย
เลยเป็นของ
ใช่ใช่ใช่
มาก
อ่างทอง
ค่ะที่ที่ของเรามันมีแหล่งที่ปลูกน่าจะเป็นสามโก้
เออแปลกตรงเนี้ย
อร่อยมาก
ค่ะคือน้ำดอกไม้ปกติดิบจะเปรี้ยว
ค่ะค่ะ
เป็น
อ่า
แต่อันนี้มันและอร่อยมาก
ดิบแล้วมันแล้วหวานแล้วนิ่ม
ค่ะ
ไปชิมมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นทุกท่านจะไปชิมของอร่อยแบบเราเนี่ยก็ไปได้ที่ตลาดศาลเจ้าโรงทอง
ก็ ค่ะเชิญชวนนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ปานีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะพี่ๆทุกท่านด้วย
ขอบคุณ ค่ะ
เนาะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เป็นตลาดที่ขนมอร่อยทุกอย่างเลยวันนี้ที่ได้ชิมเนี่ยนะ
ดีงามอ่ะ นี่นะ
นี่เฝ้านี่เฝ้าถาดขนมกัน
อร่อยจริงๆ
คือขอบอกว่าที่อยู่ข้างหน้าอร่อยหมดทุกอย่างชิมหมดแล้ว
เลยนะเนี่ยเธอ สมา
พี่ปอ
ค่ะ
ฮะ
พี่เขาทวงเบี้ยแก้
อ้าวดาวยังไม่คืน
นี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งอิ่ม
พี่เอาไปอะ
ลองท้องด้วยขนมไปแล้ว
อ่าเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
คงไม่ผิดอะไรหรอกถ้าเราจะอิ่มของหวานแล้วต่อด้วยของคาว
ตลอดอะ
เพราะว่ามันคนละกระเพาะกันใช่ไหมคะช่วงหน้าค่ะไม่ได้มาเป็นชามแต่ว่ามาเป็นชามอ่างค่ะ
ตลอด อีกแล้ว
น้ำฝนเหมาะมาก
ราคาไม่แพงแต่ขนาดใหญ่มากเดี๋ยวช่วงหน้ามาพิสูจน์กันค่ะช่วงหน้าจะพากินค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นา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  มาทำชีวิตของคุณให้เจ้าไปกับเราสิ เจ้าที่ใจ